เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
ตาสีกระหังป่า ชาวเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ใกล้กับบริเวณที่เป็นป่าเป็นเขา มักจะเจอกับปัญหาอย่างหนึ่งคือการถูกสัตว์ป่าออกมาขโมยผลิตผลต่างๆเอาไปกิน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้หรือสัตว์ต่างๆที่เลี้ยงเอาไว้จนเกิดความเสียหายอยู่บ่อยๆซึ่งก็มีทั้งสัตว์ป่าตัวเล็กๆอย่างพวกลิง ค่าง บ้าง ชะนี หรือสัตว์ตัวใหญ่ อย่างพวกเสือ พวกช้าง ก็มีเหมือนกัน เป็นปัญหาที่มีมาทุกยุคทุกสมัย ซึ่งก็แก้ไขยาก เพราะมันมักจะมาทีเผลอ กว่าจะรู้ก็เกิดความเสียหายไปแล้ว เพราะผู้กระทำก็หนีเข้าป่าไปแล้วเช่นเดียวกัน ไม่รู้จะไปตามตัวที่ไหน ถึงแม้บางทีจะใช้วิธีป้องกัน แต่ถ้าช้างมันออกมากันหลายๆตัว ก็ไม่รู้จะป้องกันมันอย่างไร หรือถ้าเป็นเสือ ไปเจอกับมันซึ่งหน้า ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ช่วงหลังๆมานี้ เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในหมู่บ้าน มีสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านถูกขโมยไปกินบ่อยๆ การมีสัตว์ป่าออกมาขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกิน ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ที่แปลกก็คือ การกินของมันที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน คือถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อทั่วๆไป มันจะกินไปทั้งตัว แต่ไอตัวนี้มันกินเฉพาะตับไตไส้พุง หรือที่เป็นเครื่องในที่อยู่ในตัวของสัตว์เท่านั้น ทิดอึ้งเล่าให้เพื่อนบ้านฟังด้วยความพิศวงสงสัย คืนนั้นข้านอนอยู่ได้ยินเสียงไก่ในเล้าหลังบ้านมันร้อง ฟังดูเหมือนกับมันตกใจกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งข้าก็เลยลงไปดู ตัวอะไร เสือหรือคน ทองมีถามด้วยความสนใจ ข้าก็ไม่รู้ตัวอะไร ลงไปถึงก็เห็นแต่หลังไวๆเดินหายไปในความมืด แต่ตอนเช้าน่ะสิ ข้าเดินตามรอยของมันไปดู ก็เจอไก่ของข้าถูกกิน ทิ้งซากเอาไว้ตรงชายป่า แล้วมันจะแปลกอะไร แปลกสิวะ ก็ไก่ที่ข้าเห็น เนื้อหนังมันยังอยู่ ถูกกินเฉพาะที่เป็นเครื่องในของมันเท่านั้น ทุกคนได้ฟังก็รู้สึกแปลกใจ วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา โดยเฉพาะทองมีที่สนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะเมื่อสองวันก่อน ที่บ้านของแกก็เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยเหมือนกัน ข้าสงสัยว่าจะเป็นตัวเดียวกัน ทองมีพูดขึ้น เอ็งคิดว่าเป็นตัวอะไร ข้าก็ไม่แน่ใจ เห็นอยู่ในเงามืด ดูแล้วเหมือนคนมากกว่า ทิดอึ้งได้ยินคำตอบก็แปลกใจ คนที่ไหนจะกินเครื่องในไก่ดิบๆอย่างนั้น แต่สิ่งที่ทองมีพูดก็น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องตาสี เอ็งจำตาสีได้หรือเปล่า ที่แกชอบขโมยเป็ดไก่ของชาวบ้าน จนถูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านไปเมื่อปีก่อน จำได้สิ แต่แกก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แกอาจจะแอบเข้ามาก็ได้ เพราะที่ข้าเห็นเป็นเงามืดๆในคืนนั้น รูปร่างเหมือนตาสีไม่มีผิด เห็นคนเขาว่าแกเข้าไปในป่า ทิดอึ้งพูดไปตามที่ได้ยินมา ใช่ แกเข้าไปในป่า ข้าก็เคยเจอ ดูแกหลบๆซ่อนๆ ไม่อยากเจอผู้คน ทองมีพูดขึ้น เหมือนจะมีความคิดอะไรสักอย่างอยู่ในใจ และอีกสองวันต่อมา ก็มีเหตุการณ์ประหลาดในทำนองนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง ที่บ้านของบุญเติม จึงมาปรึกษาหารือกับทิดอึ้งและทองมี เมื่อคืนนี้ตอนดึก ข้าได้ยินเสียงหมามันเห่าอยู่ในใต้ถุนบ้าน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร มันคงจะเห่าไปตามเรื่อง เพราะข้าไม่มีอะไรให้ใครขโมย แต่สักพักก็ได้ยินเสียงดังตูบ และเสียงมันก็เงียบไป ข้าก็คิดอยู่ในใจ ว่าเสียงเหมือนกับมันถูกทุบ หรือถูกตีอย่างแรง หรือถูกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเงียบไป จึงเดินลงไปดู ก็เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนคนกำลังแบกหมาของข้าขึ้นบ่าเดินออกไป ในมือถือไม้ยาวๆเป็นอาวุธ ข้าวิ่งตามไป ฉายไฟส่องที่มัน ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่มันหันมาพอดี ข้านี่ตกใจไฟฉายแทบหลุดจากมือ ใครกัน มันทำกับหมาได้ถึงขนาดนั้น ทองมีถามขึ้นด้วยความสนใจ ข้าเห็นเต็มตาว่าเป็นตาสี แต่ดูหน้าตาแกน่ากลัวมาก เหมือนกับไม่ใช่คน ทั้งรูปร่างหน้าตา และเสียงขู่คำราม จนข้ากลัวไม่กล้าตามมันไป ทิดอึ้งกับทองมีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด แล้วนำมาเทียบเคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็พอจะเห็นภาพบางอย่างชัดเจนขึ้น อย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่า คนที่เข้ามาขโมยสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็คือตาสี และเมื่อนำไปผูกเรื่องกับที่ชาวบ้านบางคนบอกว่า เคยเห็นกระหังอยู่ในป่า จริงๆนะ ข้าเห็นมากับตา ชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้น และยืนยันอย่างแข็งขัน ตอนนั้นข้าพาเพื่อนๆจากกรุงเทพเข้าไปกางเต็นท์นอนกันในป่าตรงเชิงเขาหลังหมู่บ้าน ตอนนั้นมืดแล้วในขณะนั่งคุยกันอยู่ก็เห็นมีตัวอะไรสักอย่างบินอยู่บนยอดไม้ตอนแรกก็นึกว่าเป็นนกแต่เมื่อใช้ไฟฉายส่องดูจึงรู้ว่าเป็นคน และเมื่อได้เห็นชัดๆว่ามีปีกเป็นกระด้งและมีหางเป็นสายตำข้าว ก็แน่ใจว่านั่นคือกระหัง และจากเรื่องราวทั้งหมดทิดอึ้งทองมีและบุญเติมก็สรุปตรงกันว่าตาสีเป็นกระหัง อาศัยอยู่ในป่าตรงเชิงเขา และคิดกันว่า ถ้าปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไม่รู้จบจะต้องหาวิธีจัดการให้จบสิ้นแต่โดยเร็วทั้งสามคนมีบ้านอยู่ใกล้ๆกันและเคยได้รับความเดือดร้อนจากกระหังตัวนี้มาแล้วเหมือนกันจึงร่วมมือกันวางแผนจัดการกับกระหังตัวนี้ให้พ้นไปจากหมู่บ้านหรือถ้าเป็นไปได้ก็จะฆ่ามันทิ้งเสียเลยเพราะสักวันหนึ่งมันอาจจะทำอันตรายกับคนก็ได้ และไม่ว่าสัตว์หรือคนหรือกระหังเมื่อรู้ว่าที่ไหนเป็นแหล่งอาหารก็มักจะกลับไปที่ตรงนั้นและกลางดึกคืนนั้นเสียงไก่ในเล้าหลังบ้านของทิดอึ้งก็ส่งเสียงร้องวิ่งกันพล่านเหมือนกับจะหนีอะไรสักอย่างหนึ่งทิดอึ้งคิดอยู่ในใจว่าต้องเป็นกระหังแน่นอนแอบมองลอดช่องหน้าต่างออกไป ก็เป็นตามนั้นจริงๆและเนื่องจากเป็นคืนเดือนหงายแกเห็นร่างของตาสีเดินงุ่มง่ามเอามือคว้าคอไก่มาตัวหนึ่งอุ้มเอาไว้แน่นและก็ใช้มือหักคอมันอย่างรวดเร็วทิดอึ้งเห็นดังนั้นก็หยิบเกาะไม้ไผ่ขึ้นมาตีเพื่อเป็นสัญญาณให้ทองมีกับบุญเติมรู้ตัว ซึ่งคนทั้งสองก็เตรียมตัวอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ได้ยินเสียงไก่ในเล้าร้องจึงลงจากบ้าน รีบวิ่งมาที่บ้านของทิดอึ้งทันทีตาสีเมื่อรู้ตัวว่าถูกดักจับก็โยนไก่ทิ้งและก้าวเท้าพรวดพรวดเดินหายไปในความมืดทั้งสามคนพร้อมด้วยไฟฉายและปืนเมื่อรวมตัวกันได้ก็ออกเดินติดตามทันที ส่องไฟฉายเห็นหลังไวๆอยู่ในความมืด และในขณะเหลือระยะห่างไม่ถึงสิบเมตรร่างนั้นก็ลอยสูงขึ้นจากพื้นดินกางปีกบินเผยออยู่ในอากาศคนทั้งสามเห็นว่าวิ่งไม่ทันแน่แล้วจึงใช้ปืนยิงขึ้นไปทันทีถึงจะเป็นการยิงเป้าเคลื่อนที่ในความมืดสลัวแต่ก็เป็นที่โล่งๆในอากาศจึงมีกระสุนบางลูกถูกเป้าหมายทำให้มันชะงักไปเหมือนกัน และรีบบินไปทางแนวป่าอย่างรวดเร็ว โดยมีคนทั้งสามวิ่งตามไปอย่างไม่ลดละด้วยเห็นว่ามันบาดเจ็บแล้วคงจะไปได้ไม่ไกลแต่มันก็สามารถบินไปถึงชายป่าจนได้ เอาไงดีจะตามต่อไหม ทิดอึ้งหันมาถามเหมือนจะปรึกษาหารือ ลุยต่อเลยไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ทองมีพูดขึ้น ซึ่งบุญเติมก็เห็นด้วย ตามให้ถึงที่สุดไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวเมื่อตกลงกันตามนั้นทั้งสามคนก็แกะรอยตากระหังตัวนั้นไปเรื่อยๆเห็นมีรอยเลือดตกอยู่ตามพื้นทำให้แน่ใจว่าไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าการล่ากระหังในป่าตอนกลางคืนไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะนอกจากจะมีต้นไม้บางตามากมายแล้วที่นั่นยังเป็นที่อยู่อาศัยของมันย่อมได้เปรียบคนทั้งสามที่นานๆจะเข้าป่าสักทีหนึ่งและส่วนมากก็จะเป็นการเข้ามาตอนกลางวันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งสามเดินลัดเลาะไปในความมืดใช้ไฟสาดส่องไปทั่วบริเวณพร้อมกับปืนที่อยู่ในมืออีกข้างหนึ่งก็เตรียมพร้อมตลอดเวลาเช่นเดียวกันเพราะไม่ว่าจะเป็นคนหรือกระหังเมื่อจนตอกก็ต้องสู้ยิบตาเพื่อเอาตัวรอดและนั่นก็เป็นความอันตรายที่อีกฝ่ายหนึ่งจะประมาทไม่ได้เลยโดยเฉพาะในเวลานี้ที่คนทั้งสามมีความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับจ้องมองอยู่จากที่ไหนสักแห่งในขณะเดินลึกเข้าไปในป่าได้ยินเสียงกิ่งไม้ใหญ่ไหวยวบลู่ลมเหมือนมีอะไรสักอย่างเคลื่อนไหวอยู่บนนั้นทั้งสามรีบส่องไฟไปที่จุดนั้นทันทีแต่ก็เห็นเพียงกิ่งไม้ไหวๆเท่านั้น ซึ่งดูเหมือนกับมันรู้ความเคลื่อนไหวของคนทั้งสามอยู่ฝ่ายเดียว สักพักได้ยินเสียงกระพือพึบพลับดังมาจากข้างหลังและในจังหวะที่หันไปมองก็มีสิ่งหนึ่งทะยานมาในอากาศใช้อาวุธที่เป็นสากตำข้าวตีคนทั้งสามซึ่งยังไม่ทันได้ตั้งตัวจนล้มลุกคลุกคลานกว่าจะมีจังหวะยิงสวนไปกระหังตัวนั้นก็บินหายไปในความมืดอีกแล้วทั้งสามคนรู้ได้ทันทีว่าถ้าเป็นอย่างนี้คงไม่ง่ายแล้วและจะมีอันตรายมากขึ้นเพราะดูจากรูปการกระหังมันเลือกที่จะสู้มากกว่าที่จะถูกตามล่าทั้งสามคนจึงต้องปรับกลยุทธ์วิธีใหม่โดยยืนหันหลังชนกันเพื่อป้องกันการถูกโจมตีจากข้างหลังพยายามส่องไฟไปรอบๆบริเวณเพราะรู้ว่ามันต้องซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งในที่นั้นซึ่งก็เป็นต้นไม้ใหญ่มีใบหนาทึบถ้ามันไม่เคลื่อนไหวก็ยากที่จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนทำให้ทั้งสามคนต้องใช้ความอดทนและระแวดระวังเป็นพิเศษจนบางครั้งมีความรู้สึกเหมือนกำลังตกหลุมพรางของมันตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกล่อโจมตีได้ตลอดเวลาโดยไม่รู้ทิศทางและที่สำคัญสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่คนหรือสัตว์แต่เป็นกระหังจึงเป็นสถานการณ์ที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาและในขณะนั้นเองแสงจากไฟฉายของทิดอึ้งก็จับไปที่ดวงตากลมโตที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ใบหนาแน่น ข้าเห็นมันแล้ว เขากระซิบเบาๆให้อีกสองคนได้ยิน อยู่ตรงไหน ทองมีกระซิบถาม และดูเหมือนเจ้ากระหังจะรู้ตัวแล้วว่าซ่อนไม่มิด ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะคิดการใด มันก็ชิงลงมือก่อนเลย โดยโผล่ทะยานพรวดลงมาจากต้นไม้ ตรงเข้าใส่คนทั้งสามทันที ทิดอึ้งซึ่งเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้ว ก็เหนี่ยวไกปืนยิงทันที กระสุนปืนเจาะเข้าที่หน้าอกเต็มๆจนมันผวาไป และอีกสองคนก็ไม่รอช้ายิงซ้ำไปทันที โดนไปกี่ลูกไม่รู้ แต่มันก็ทนทายาก ก้าปีกกระด้งกระพือปีกพลืบๆบินหนีไปอย่างรวดเร็ว ด้วยสภาพป่าอันมืดมิด บวกกับต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นสลับซับซ้อนกันหนาแน่น ทำให้ไม่สามารถตามกระหังไปได้ทัน และมันก็หนีเข้าไปในป่าลึก ตามไปอาจจะเกิดอันตรายได้ จึงพากันเดินกลับ และคิดกันว่ามันโดนกระสุนปืนไปหลายลูกอย่างนั้น ถึงไม่ตายก็คงไม่กล้ากลับมาอีกแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ